ครับ สวัสดีเช้าวันพุธนะครับ วันพุธที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แล้วนะครับ ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ ใครที่อยากซื้อรถให้ครอบครัว ใครที่อยากซื้อรถให้พ่อให้แม่ ใครที่โบนัสออกเยอะๆนะครับ ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรนะครับ ใครที่วางแผนจะซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ให้พ่อให้แม่ให้ผู้มีพระคุณนะครับอ่ะวางแผนหรือยังนะครับ วางแผนหรือยัง อยากได้รถกันหรือยัง ใครที่เป็นพ่อเป็นแม่อ้อนลูกหรือยัง ลูกจะกลับปีใหม่ ซื้อรถให้พ่อสักคัน ซื้อรถให้แม่สักคันหรือยัง <laughs> รีบๆอ้อนไว้นะครับ รีบๆอ้อนไว้นะครับ ปีใหม่เขาจะได้วางแผนให้ถูกนะครับ ว่าจะซื้อของขวัญอะไรให้นะครับ จะเอาเงินก้อนโตมาฝาก หรือจะซื้อเครื่องทุ่นแรงให้พ่อให้แม่รู้สึกสบายขึ้นนะครับ ก็วางแผนนะครับ วางแผนไว้นะครับ อีกไม่กี่วันนะครับอ่าก็จะเป็นวัน ที่ เขาเรียกว่าปีใหม่นะครับ วันที่ลูกๆมาเยี่ยม วันที่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวนะครับ วันที่ เงินโบนัสก้อนโตของอ่ะเราจะออกแล้ว เราจะซื้อของขวัญอ่าชิ้นไหนให้ตัวเราจะซื้อ อ่าอะไรดีๆให้กับพ่อแม่บุปการีนะครับ <laughs> ก็อ่ะสนใจนะครับอยากซื้อนะครับ อยากวางแผนซื้อของชิ้นโตนะครับอ่าให้พ่อให้แม่นะครับ ก็อ่ะ ก็เข้ามาดูรถได้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ อ่ะหลายท่านนะครับที่เป็นเกษตรกรนะครับอ่าอยากเลิกทำไร่ อยากเลิกทำสวนนะครับ แต่นะครับ ลองไม่ทำสัก สี่ห้า วันนะครับ เอ็นมันจะยึดนะครับ <laughs> เอ็นมันจะยึดครับ เดินก็ลำบากนะครับ เดินก็ลำบากนะครับ นั่งก็เหงานะครับ สรุปแล้วนะครับ มันเป็นอาชีพที่เราได้ออกกำลังกาย เป็นอาชีพที่เรารักนะครับลูกไปทำงานกรุงเทพอ่าหรือเราทำมาตั้งแต่สมัย สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ จะให้เลิกเปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่น เราคงไม่เปลี่ยน เราคงไม่ทำอย่างอื่น ถ้าทำก็คือเป็นอาชีพเสริม คงไม่ทิ้งอาชีพเดิมที่เราทำอยู่ไปแน่นอนใช่ไหมครับ เอฟ ซี <laughs> เสี่ยอ้วนว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ เพราะเสี่ยอ้วนก็ เหมือนเหมือนกันนะครับ เหมือนเหมือนกันนะครับอ่าเคยทำไร่ทำสวนอยู่นะครับ จะให้ทิ้งไปเลยก็ทิ้งไม่ได้นะครับ ก็ยังรักอาชีพที่ทำอยู่นะครับ ก็ยังชอบนะครับอาอาชีพที่อ่า ที่ทำมานานหลายปีนะครับอ่ะอยากให้พ่อให้แม่สบาย ก็เอาเงินเอาทองมาฝากนะครับ ท่านก็ฝากธนาคารไว้ให้เรานี่แหละ อ่ะซื้อรถดีกว่า <laughs> เตะเข้าโกเสียอ้วนเลย <laughs> ซื้ออ่ะเอาเงินเอาทองมาฝากท่านก็ฝากไว้ให้เราอยู่ดีแหละ ซื้อรถให้ท่านสักคันดีกว่านะครับอ่ะวางแผนการซื้อได้นะครับ สนใจอยากได้รถแทรกเตอร์สวยๆให้พ่อให้แม่ไปใช้งาน วางแผนการซื้อได้นะครับทำยังไงนะครับอ่ะมีเงินเยอะโบนัสเยอะเก็บเงินมาหลายปี ซื้อเงินสดให้ท่านอ่าอ่าซื้อเงินสดให้ท่าน แต่ครับอ่ะเพิ่งทำงานครับเพิ่งมีรายได้นะครับ แต่อนาคตเรายังสดใสครับเงินเดือนก็เริ่มเยอะแล้ว ก็อ่ะซื้อผ่อนให้ท่านนะครับอ่าซื้อผ่อนให้ท่านดาวเยอะๆจะได้ผ่อนเบาๆนะครับอ่ะแต่เงินก็ไม่มีละ <laughs> แต่เงินเดือนก็เยอะแล้วล่ะ ยังไงก็จะส่งให้ท่านอ่าก็ฟรีดาวนะครับ ดาวต่ำๆก็ได้ฟรีดาวก็ได้นะครับหยัดมาฟรีดาวนะครับคูบดาดาวดาวต่ำๆนะครับ ก็ซื้อไปฝากท่านได้นะครับอ่ะวันนี้ก็อยากขายรถนะครับ อยากขายรถนะครับ มีรถใหม่เข้ามาหลายรายการเลยนะครับ ก็เกริ่นหัวเรื่อง <laughs> ปีใหม่นะครับ จะซื้ออะไรให้พ่อให้แม่ดีนะครับ ก็อ่ะรถใหม่เข้ามาหลายรายการนะครับ เอฟ ซี ที่เราอยู่นะครับอ่า New Holland นะครับอ่ะกลับมาขายดีกว่านะครับ เดินไปทั่วร้านแล้วยังไม่คุยเรื่องจะขายรถอะไรดี New Holland นะครับ New Holland ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus นะครับ ย้ำนะครับตัวพัดนะครับ ตัวพัดนะครับอ่า ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัดนะครับอ่ะสภาพใหม่มากๆ ใหม่มากๆนะครับ ตัวนี้มีตุ๊กตามิชลินแถม สอง ตัว มีกระจกนาซาแถม หก บานนะครับ มีไฟ แอล อี ดี บนหลังคาให้ด้วยนะครับอ่ะคันนี้ขายอยู่ที่ จะบอกราคาเลยไหม บอกคุณสมบัติก่อนก็ได้นะครับ เป็นรถปี หกเจ็ด นะครับ เป็นรถปี หกเจ็ด อ่ะสวยมากๆ สวยมากๆ กระทะสีขาว เวทสีแดง ดุมสีแดง เวทสีแดง ดุมสีแดงนะครับ สวยนะครับ ไฟบังโคลนเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟบังโคลนเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ เป็นตัวล่าสุดนะครับ หลังคาทรงสูงครับ เป็นหลังคานิรภัยนะครับ อ่า มีกระจกนาซานะครับ มีตุ๊กตามิชลินแถมให้นะครับ แต่งจัดเต็มนะครับ แต่งจัดเต็ม สวยงามมากๆเลยนะครับ ใครหาอยู่นะครับ สั่งเสี่ยอ้วนไว้อยู่ จำได้นะครับ มีอยู่ ห้าหก ท่านนะครับ จำได้มี ห้าหก ท่านนะครับ อ่า เสี่ยอ้วนขายอยู่ ห้าแสนห้าหมื่น บาท ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ คันนี้เป็นรถปี หกเจ็ด นะครับ ชั่วโมงพึ่ง สี่ร้อย นะครับ ชั่วโมงพึ่ง สี่ร้อย ผานหลังเป็นผานพวน ซี เอ็ม ที นะครับ เป็นผานพวน ซี เอ็ม ที ดูใบนะครับ ใบสียังไม่ค่อยถลอกเท่าไหร่ครับ คมยังหนาเลยนะครับ คมยังหนาเลยนะครับ อ่า ขายอยู่ ห้าแสนห้าหมื่น บาท อ่ะ จะเอาโปรไหมครับ อยากเอาโปรไหม <laughs> มีโปรส่วนลดให้นะครับ มีโปรส่วนลดให้ โปรปีใหม่นะครับ เสี่ยอ้วนบอกว่าลด หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ อ่า เสี่ยอ้วนจะลดให้นะครับ อ่า เอฟ ซี อยากได้โทรเข้ามานะครับ เสี่ยอ้วนปิดไว้เป็นความลับก่อนว่าจะลดให้เท่าไหร่นะครับ อ่ะ แต่ลดให้นะครับ อ่า คันนี้นะครับ เป็นรถปี หกเจ็ด นะครับ ตำหนิไม่ต้องถามหานะครับ เป็นรถที่ อ่า ค่อนข้างสวยนะครับ ใช้งานถือว่าไม่ได้ใช้งานให้ช้ำนะครับ ใช้งานรักษาดีนะครับ อ่า หนวดยางยังอยู่ลึกนะครับ หนวดยางยังอยู่ลึก อยู่ลึกครับ ทั้งสี่เส้นนะครับ ดอกยางลึกนะครับ อ่ะ สนใจนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมไม่มีรอยซ่อมนะครับ สภาพค่อนข้างดี เกรด สาม เอ นะครับ เกรด สาม เอ อ่ะ สนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ สนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลย คันนี้นะครับ New Holland ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัดนะครับ ใครสั่งเสี่ยอ้วนว่าตัวพัดมาให้โทรแจ้งนะครับ จำไม่ได้เบอร์โทรนะครับ <laughs> รีวิวให้ดูนะครับ อ่า หรือไม่ก็ ที ที อ่า สามจุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็ยังมี สอง คันนะครับ สี่แสนห้าหมื่น แล้วก็ สี่แสนเจ็ดหมื่น ครับ ส่วนรถปีใหม่มีให้เหมือนกันนะครับ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ อ่า คูโบต้านะครับ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ มีอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบ คันนะครับ อ่ะ แถวนี้นะครับ คูโบต้า สี่สิบ แรงหมดเลยนะครับ ราคาเริ่มต้น สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ สำหรับตัว ดี ที นะครับ สำหรับตัว เอส พี ราคาเริ่มต้นที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สามแสนสาม สามแสนห้าหมื่น นะครับ สามสิบหก แรง อ่ะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ อ่า ใครสนใจนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนซื้อฝากพ่อฝากแม่ก็จัดไปนะครับ อ่า ยันมาครับ อ่า วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ สามห้าเจ็ด เอ อ่ะ สภาพเกรด A ทั้งสองคันเลยนะครับ ห้าแสนห้า ห้าแสนเก้า อ่ะ ส่วนลดปีใหม่มีให้เหมือนกัน อ่ะ รถทุกคันที่ร้านเวลาแจ้งราคา ตอนนี้มีส่วนลดให้ทุกคันนะครับ หนึ่งหมื่นถึงห้าหมื่น บาทนะครับ บางคันลดเยอะ บางคันลดน้อยนะครับ อ่ะ เอ็ม ยู สี่เก้า ครับ อ่ะ คันนี้ก็ผ่อนได้ดาวได้นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น นะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อ่ะ ส่วนลด อ่า มีให้เหมือนกันนะครับ ส่วนลดมีให้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ใครที่หาอยู่ อ่ะ ส่วนลดคันนี้น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทแล้วแต่นะครับ อ่ะ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น นะครับ ซื้อสดมีส่วนลดให้เยอะกว่านั้นนะครับ ส่วนลดอยู่ประมาณ สี่หมื่น นะครับ ซื้อสดอยู่ที่โปรแกรมการซื้อด้วยนะครับ คุณลูกค้า อ่า ลูกค้าจะซื้อสดซื้อผ่อนได้นะครับ อ่ะ นิวฮอลแลนด์นะครับ นิวฮอลแลนด์ อ่ะ ตัวนี้เป็น สี่สิบ แรงครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็ก อ่า ไม่ได้เล็กนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ สี่สิบ แรงนี่ใหญ่กว่าทุกยี่ห้อเลยนะครับ สี่แสนต้นๆนะครับ อ่า คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อ่า ไม่บอกราคานะ จะไปเรื่อยๆ <laughs> จะได้เดินทั่วร้าน อ่า นิวฮอลแลนด์ ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะครับ อ่ะ บอกก็ได้นะครับ สี่แสนห้า อ่าก็จะบอกผ่านๆไปนะครับอ่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ครับมีอยู่สามคันนะครับผ่อนได้อ่าผ่อนได้ดาวได้ที่ ห้าหมื่น ขึ้นไปนะครับ เอ็ม หกสอง มีดาวได้นะครับ เอ็ม หกสอง อยู่ด้านหลังนะครับมีให้เลือกนะครับอ่าฟังเสียงเสียอ้วนไว้นะ <laughs> บางทีไม่ได้เดินไปหารถนะครับอ่าใครอยากซื้ออยากสดอยากผ่อนนะครับโทรสอบถามอีกทีนึงครับก่อนเดินทางนะครับ อ่าแจ้ง เอฟ ซี นะครับอ่าอีกนิดนึงนะครับใครจะซื้อรถนะครับอ่าให้สอบถามก่อนเดินทางหน่อยก็ดีนะครับอ่าถ้ารุ่นปกติที่รถเยอะๆอ่าไม่สอบถามมามาที่หน้าร้านได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นที่เหมือนกับว่าเป็นรุ่นที่เหมือนกับว่าอ่า รถไม่เยอะนะครับรถไม่เยอะให้สอบถามก่อน อ่าบางท่านดูในคลิปนะครับ ปีที่แล้วเห็นมีแปดห้าอยู่ ปีที่แล้วเห็นมีคูโบต้าเจ็ดสิบแรงอยู่อ่ะให้สอบถามก่อนนะครับ <laughs> เดินทางมาเพื่อจะมาดูรถหนึ่งคันนะครับบางทีเติมน้ำมันไปหมดน้ำมันเป็นพันละบางทีเดินทางข้ามมาหลายจังหวัดละ ครับ ก็อ่ะอยากให้ได้รถนะครับอยากให้ได้รถไม่ใช่มาแล้วไม่ได้รถนะครับอยากให้ได้รถกัน ครับมาลงทุนมาแล้วเดินทางมาแล้ว เติมน้ำมันหมดตั้งหลายพัน <laughs> มาถึงเอารถเสียอ้วนไม่มีเหรอรุ่นนี้ฟอร์ดไม่มีแล้วเลย <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับให้ให้สอบถามก่อนนะครับอ่ะยันมาฟรีดาวยังมีอยู่นะครับนันยันมาฟรีดาวก็ยังมีอยู่จากดาวห้าหมื่นหกหมื่นก็มีแล้วก็มีแบบผ่อนยาวๆได้ถึงเจ็ดปีก็มีนะครับอ่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับอ่าใครที่สนใจรถแทรกเตอร์ครับใครที่อยากซื้อรถฝากพ่อฝากแม่นะครับใครที่อยากซื้อรถเป็นของขวัญให้ตัวเองเงินโบนัสได้เยอะไม่รู้จะไปทำอะไรก็ อ่าโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับ อ่ะแทรกเตอร์มือสองครับที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยซื้อสดซื้อผ่อนอ่ะโทรเข้ามาซื้อสดซื้อผ่อนโทรเข้ามานะครับวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับรวยรวยเฮงๆนะครับสวัสดีครับ